สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ต้อง
วันนี้คุณจอยมาพร้อมกับความหอม
ใช่แล้วค่ะพี่หนุ่มคือจริงๆคือเราดูในทีวีบ่อยมากเลยนะคะคือดาราเอาไปออกเยอะมากก็เป็นคนที่ปกติไม่ค่อยใช้น้ำหอมเพราะว่าเวลาฉีดแล้วกลิ่นไม่ติดตัวตั้งแต่เด็กเลยค่ะก็มีความรู้สึกว่าแบบเออไม่ใช้ก็ได้คือฉีดไปไม่มีใครได้กลิ่นแล้วพอเราดูทีวีเยอะๆเราเห็นแบบดารานักแสดงมาพูดเยอะค่ะก็เลยลองใช้
อืม อืมอืม
Madame Fin ดูแล้วผลปรากฏว่ากลิ่นติดตัวมากจริงๆ
อืม
คือเหมือนไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเหงื่อออกอะไรก็คือมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมแล้วก็เป็นกลิ่นพิเศษเฉพาะของเราคือจอยกับพี่สาวฉีดก็ไม่เหมือนกันอ่ะมีความรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ฉีดแล้วคนทักจริงๆว่าแบบว่าเฮ้ยเป็นคนแบบหอมเนาะ
หอมจังเลยกลิ่นตัวหอมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างกลิ่นที่จอยชอบค่ะก็คือที่ใช้ประจำเลยก็คือสีแดงค่ะก็คือ Feel in Love อันนี้
อืมพี่ก็ใช้อันนี้
ก็คือ พี่ใช้ปะ
พี่ใช้อันนี้
พี่แล้วพี่แต่มันดูเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
พี่ชอบมากกลิ่นน้ำหอมผู้หญิง
คือหนูมีความรู้สึกว่าสีแดงมันให้ความรู้สึกแบบหอมจริงแอบหวานนะแต่มีความรู้สึกสดชื่น
อ่า ใช่มันสดชื่น
ใช่ไหมคะแล้วก็อีกคือชอบผสมกับสีเขียวมากค่ะสีเขียวคือมอร์ฟินอันนั้นมีความรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มันดูสดใส
อืมคือรวมกันแล้วก็มันก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งออกมา
ใช่ ใช่ค่ะคือมันสามารถที่จะผสมกันได้แล้วก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งแล้วก็เป็นกลิ่นเฉพาะของเราด้วยค่ะแล้วก็อย่างช่วงนี้เนี่ยก็เป็น limited เลยแถมให้นะคะเป็นกลิ่นสีส้มพี่หนุ่มลองหรือยัง
ยังเลยอันเนี้ย
สีส้มพี่ลองได้ไหมอ่ะ
อ่า
มันจะมีความเหมือนแบบ
โอเค
สดชื่นแล้วก็หวานแต่มันแอบหวานกว่าสีแดงนิดนึงแต่เป็นกลิ่นที่มันดูเป็นเหมือนแบบมีผลไม้นิดๆคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้คือ
อ่าอ่าอ่า เข้าใจ
confirm ว่าหอมมากๆเลยนะคะคือปกติค่ะน้ำหอม Madame Fin นะคะก็2ขวดเนี่ยปกติเกือบ 3,000 บาทนะคะแต่วันนี้จ่ายแค่ 1,990 บาทค่ะและเฉพาะคุณผู้ชมที่สั่งซื้อมาตอนนี้เลยนะคะรับน้ำหอมสีส้มนะคะฟรี1ขวดเป็น limited ด้วยนะคะแล้วก็มีโลชั่นค่ะสีดำกับสีแดงแบบนี้3หลอดนะคะคือทั้งหมด6ชิ้นค่ะปกติเนี่ยราคาเกือบ 6,000 บาทนะคะแต่วันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะคะถ้ากับคุณผู้ชมเนี่ยซื้อ2แถม4เลยคุ้มมากๆเลยนะคะยังไงก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ LINE @fin96 นะคะหรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์ 020300033 ค่ะถ้าเกิดว่าใครเป็นมันมีปัญหาเหมือนจอยคือกลิ่นติดค่อนข้างยากจริงๆแนะนำแล้วว่าให้ทาแบบ body lotion ไปก่อนค่ะแล้วก็ฉีดน้ำหอมทาเนี่ยกลิ่นมันก็จะยิ่งติดตัวขึ้นนะคะพี่หนุ่มได้กลิ่นไหมอะ
ได้กลิ่นดีหอมมากคือหอมตลอดเลยเนี่ยได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลา
นะ เราก็ confirm นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ค่ะน้ำหอม
ใช่ใช่
Madame Fin นะคะ2ขวดปกติเกือบ 3,000 บาทค่ะวันนี้ 1,990 บาทนะคะแล้วถ้าเกิดว่าสั่งซื้อแค่ตอนนี้เลยนะคะก็จะได้รับน้ำหอมเพิ่มอีก1ขวดนะคะโลชั่นอีก3หลอดค่ะซึ่งทั้งหมด6ชิ้นนะคะราคาเกือบ 6,000 บาทค่ะแต่วันนี้จ่ายแค่ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะรีบสั่งตอนนี้เลยนะคะที่ LINE @fin96 ค่ะมี at ด้วยนะคะแล้วก็หรือว่าโทรมาได้ค่ะที่เบอร์
ครับ
020300033 ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณจอยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หอมมากจริงๆนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ